เคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม ต้อม VR AUTOMATION นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ ในการดึงค่านะครับ ขึ้นไปยัง Node-Red นะครับ โดยใช้โปรโตคอลที่เป็น MC Protocol นะครับ ตัวนี้เป็นตัว FX3U นะครับ แล้วก็มีการต่อการ์ดเพิ่มนะครับ ก็คือการ์ดอนาล็อกแล้วก็การ์ด อินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้ ก็ โดย คอนเซปต์นะครับก็คือ เราทำการ ใช้ Node-Red นะครับในการเชื่อมเข้า มายัง PLC นะครับ โดยใช้ MC Protocol นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มตัว การ์ดอินเทอร์เน็ตเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว โปรแกรมนะครับ ตัวโปรแกรม นะครับ ก็จะมีฝั่งที่เป็น PLC นะครับ ฝั่งที่เป็น PLC เนี่ยผม เขียนโปรแกรมเพิ่มเข้าไปก็คือ รับ M0 มาสั่ง Y0 ทำงานนะครับ รับ M1 มาสั่ง Y1 ทำงาน นะครับ แล้วก็สั่งนับ 1 วิ นะครับ โดยเก็บค่าไว้ที่ D0 นะครับ แล้วก็ถ้า D0 ครบ 100 ให้รีเซ็ต ตัวเองนะครับ ก็จุดสำคัญนะครับก็คืออยู่ที่ตัว พารามิเตอร์นะครับ ตัวพารามิเตอร์นะครับ ตรง PLC parameter เนี่ยเราจะ ทำการเซตพารามิเตอร์นะครับ คลิกเข้าไป นะครับ ตัวที่ใช้นะครับเป็น parameter Ethernet port ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมเลือกเป็น Channel 2 นะครับ เพราะว่าตัว Channel 1 ผมต่อตัว FX 3U 422 BD เข้าไปนะครับทำให้ตัว การ์ดอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับ จะเป็น Channel ที่ 2 นะครับ หลังจากนั้นผมก็เซต IP address นะครับ ในช่อง IP setting นะครับ ก็เซต IP address ในที่นี้ผมใช้ 192.168.101.35 นะครับ Subnet mask ก็เป็น 255 255 250 นะครับ แล้วก็ default gateway เป็น 192.168.101.1 นะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เราไปที่ open setting นะครับ เราก็ เซต ตัว TCP IP นะครับ โดยใช้ MC Protocol นะครับ ตัวนี้ผมใช้พอร์ต 9,000 นะครับ หลังจากนั้นก็ end แล้วก็เช็คนะครับ แล้วก็ end อีกทีหนึ่งนะครับ เราให้เราลง พารามิเตอร์เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดไฟแล้วก็เปิดไฟใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ในส่วนของฝั่ง Node-Red นะครับ ฝั่ง Node-Red เรา จะต้องโหลด ตัว ตัว palette นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ install ตัว MC Protocol นะครับ ก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับ 1.7.0 นะครับ แล้วกด install นะครับ หลังจาก install มานะครับ ก็จะได้ตัวเป็นตัว MC Read กับ MC Write นะครับ ในหมวดหมู่ของMitsubishi นะครับ หลังจากนั้นให้เราดึงตัว read ขึ้นมาก่อนนะครับ ตัว read ผมก็ read ค่าที่ D0 นะครับ แล้วเราต้องมา config connection ตัวนี้นะครับ ก็เซตไปที่ IP นะครับ กดรูป resource ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น FF3U นะครับ ก็เซต IP address set port นะครับ แล้วก็ frame ก็เลือกเป็น 1E นะครับ แล้วก็เลือก TCP PLC type เป็น Q นะครับ ก็ที่เหลือก็เป็น default เลยนะครับ จุดสำคัญก็คือตรง address เนี่ยให้เราใส่นะครับ อันนี้ผมต้องการดึงค่าจาก D0 นะครับ ผมก็ใส่ D0 เข้ามานะครับ ในส่วนของการ read นะครับ ผมใช้ตัว interval นะครับ ทุก 1 วิ read ค่าที่ D0 ขึ้นมานะครับ ก็หลังจากนั้นก็เอามาโชว์ที่ debug นะครับ ส่วน M นะครับ ส่วน M เนี่ยผมจะใช้ตัว MC Write นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เลือก connection นะครับ ให้ตรงนะครับ แล้วก็เลือก address M0 data นะครับ ผมเอามาจาก message.payload นะครับ message.payload ผมก็จะมี message.payload เป็น true ก็สั่งให้ on นะครับ แล้วก็ message เป็น off นะครับเป็น false นะครับ ก็คือสั่งให้ off เดี๋ยวผมจะสั่ง on นะครับ y0 ทำงาน สั่ง off นะครับ y0 หยุดทำงานนะครับส่วน m1 เหมือนกันนะครับ ก็ผมก็เปลี่ยนแค่ตัว address นะครับ m1 แล้วก็ data type ก็เป็น message.payload นะครับผมก็สั่ง on สั่ง off นะครับทีนี้ในการ reset d0 ก็เหมือนกันนะครับ ก็ใส่เป็น d0 นะครับ แล้วก็ data ก็เป็น message.payload นะครับ message.payload ผมก็คือเท่ากับ 0 นะครับ ถ้าผมต้องการ reset d0 ผมก็กดนะครับ เขาก็จะนับเป็น 0 นะครับ ก็ลองเอาไปลองประยุกต์ใช้ดูนะครับสำหรับตัวใครกำลังจะใช้ดึง Data จาก PLC นะครับ โดยใช้ตัว Node-Red นะครับ แล้วก็ใช้โปรโตคอล MC Protocol นะครับ เพื่อดึงค่าไปทำข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Data Logger หรือว่าทำในส่วนของ <coughs> report ต่างๆนะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับ ก็ขอขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ